เหมียวเด็กน้อยสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ นี่เทาแล้วลูกเทาอะไร สี่สหาย สี่สหายมาเดินเล่นกับพี่ๆเขาได้ อันนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวเดียวเนี่ย วิ่งตามพี่เขาไปทั่วหมดเลยตามพี่เขาไปตามหลวงปู่ไป วิ่งไปปีนป่ายต้นไม้ <laughs> ตามมาทางนี้กันนะ น้องเล็กสี่สีเดิน ไม่ใช่อะไรนะสามสีเล็ก กับใคร เพนด้าเพนด้า เพนด้าเดินตามหลวงปู่เร็วไปหลวงปู่ถ่ายไม่เห็นนะถ่ายไม่ได้เลย เล่นด้วยกันข้างนอกนะลูกไม่ต้องตามหลวงปู่มาใกล้อะ เนาะ เด็กๆมาเล่นข้างหลังวัดกัน หลังวัดสวนสัก สวนสักหลังวัดอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้หลวงปู่จะล้มเลยเหมียวทำหลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ล้มเจ็บเลยนะเหมียวอื้ออื้ออื้อ แพนด้าแพนด้าเล่นกับน้องนะน้องอยากเล่นด้วยนะอืม น้องสมาชิกใหม่ สี่สหาย สี่สหายอยากจะเล่นด้วย ไม่ต้องไม่ต้องตามหลวงปู่สิหลวงปู่จะถ่ายรูปให้น้อง น้องเล่นกันนู้นเล่นกันนู้น ตามสีเล็กตามหลวงปู่ตลอดเลยอ่ะ ปู่จะล้มแล้วเดี๋ยวมันเดินวันพันแข้งพันขาหลวงปู่ล้มนี่นี่เล่นกับน้องนี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้มันเดินตามไปไหน หลวงปู่ขอนำภาพน้องน้องเหมียวน้อง น้องน้องเหมียวน้องไก่ น้องไก่กำลังมาทางโน้นครับ แต่เดิมสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เล่นของเขานั่นแหละเนาะ ช่วงหน้าใบไม้ผลิ ตอนนี้ใบไม้เริ่มออกแล้ว ไม้เริ่มออกแล้วเดี๋ยวหน้าก็ร่มรื่นร่มเย็น มีเหมียวไก่มีเหมียวไก่ๆมาเล่นตรงนี้กัน แต่เดิมเหมียวไก่มากินไก่มากินข้าวตรงนี้แหละ คราวนี้ก็คงจะให้เดี๋ยวก็คงจะให้เขามากินตรงนี้เนาะ เพราะเขาจะได้ไม่ไปขี้เลอะเทอะด้านหน้าวัด คราวนี้หลวงปู่ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลายขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยนามความจูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาเท่ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สาธุสาธุโอ้เหมียววิ่งขึ้นดูต้นไม้กันละ น้องเล็กขึ้นก่อนพี่พี่ตาม น้องเล็กขึ้นก่อนพี่พี่ตาม หลวงปู่มาดูตรงนี้ เพราะว่ากำลังปั๊มน้ำขึ้นข้างบน ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็ม มาปิดน้ำน้ำข้างบนนู้น ขึ้นแทงน้ำ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะตอนนี้น้ำเต็มแล้วก็ปิดไปเนาะ ช่วงก่อนแห้งหมดเลย <laughs> ท่อแตกกิ่งไม้ตกใส่นะตอนนี้ตอนนี้ซ่อมดีแล้วครับ อ่าไก่ดีกัน ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ